สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dear Wick Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Forza Horizon ไฟว์ นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ Quest Festival Playlist Series ที่ สิบเอ็ด ในฤดู Autumn ล่าสุดนี้นะครับ ตัวนี้ถ้าได้ Quest มานะครับ ก็จะได้รถคันนี้นะครับ เอ็ม โฟร์ เนาะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าทำ Quest มาจาก Summer นะ ถัดมานะครับ ก็จะได้ตัว Trueno หรือว่ารถเต้าหู้นั่นเองนะครับ สัปดาห์นี้เราจะได้รถดีๆสองคันเลยนะฮะ ก็ตัวนี้จะเป็น quest เนื้อเรื่องมาใหม่นะครับ ทำสามดาวทุกด่านเนาะ รวม ยี่สิบเจ็ด ดาวนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ quest ตัวใหม่ก็คือตัว Story Mode นะครับ อันใหม่ ตรงนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ด ดาว ถัดมาครับเป็น quest ขับห้ามชน แล้วก็มีจับเวลาด้วยนะครับ ตัวนี้ กดเข้าไปข้างในนะครับ ห้ามกดย้อนกลับด้วยนะ ห้ามกดย้อนกลับตอนเล่นนะครับ ก็แข่งไปเลยนะครับผม ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ห้ามชน ห้ามกดย้อนกลับนะครับ แล้วก็มีแข่งจับเวลานะครับ เป็นสีทองแล้วไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับ สองอันเลยเนาะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ห้ามชน ห้ามย้อนกลับ เหมือนกันทั้งสอง quest เลย ตัวนี้เป็นสี่ quest ย่อยนะครับ ด้วย Escort นะครับ อาร์ เอส หนึ่งพันแปดร้อย ตัวนี้จะใช้ต่อเนื่องนะครับ รถคันนี้จะใช้ต่อเนื่องทุก quest นะ ก็นี่นะครับ เป็น หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ อาร์ เอส หนึ่งพันแปดร้อย ของ Ford นะครับ แล้วก็ใช้จูนนี้นะครับ วิธีโหลดจูนจะอยู่ขวาบนนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ ก็ให้เราไปหาดูนะครับผม เอาออกมาขับสักแป๊บหนึ่งนะครับ quest ที่หนึ่งก็จะผ่านเนาะ quest ที่สองนะครับ จะให้เราแข่ง dirt หนึ่งด่านนะครับ ด่าน dirt ก็คือด่านสีส้มนั่นเองนะครับ อ่ะ ด่านสีส้มหน้าตาแบบนี้นะครับ โอเคเนาะ เลือกด่านไหนก็ได้นะครับ ด่านหนึ่งมา จากนั้นให้เราแข่งนะครับ จนเข้าที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสำหรับ quest ที่สองนะครับผม quest ที่สามนะครับ เขาจะให้เราทำ Ultimate Air นะครับ ด้วยการกระโดดเนาะ ไปกระโดดเนินตรงไหนก็ได้นะครับ กระโดดตรงเนินดินก็ได้นะฮะ อ่ะ แถวๆนี้นะครับ จากนั้นก็กระโดดฟึบ อ่ะ กระโดดต่อเนื่องนะครับ กระโดดไปเลยนะครับ มันจะขึ้น Ultimate Air นะครับ ตรงนี้นะครับ ไปหาที่โดดเนินนะครับผม โอเคเนาะ ตรงนี้นะครับ เป็นสะสมห้าดาวจากเนินกระโดดนะครับ ก็คือให้เราไปเล่นตัวเครื่องหมายตกใจนั่นเองนะฮะ ตรงนี้นะครับ ให้เรากระโดดซ้ำๆๆๆๆจนครบห้าดาวนะครับผม กระโดดสักสามรอบเนาะ นี่นะฮะ แบบนี้นะฮะ กระโดดไปเลยนะครับ แล้วมันก็จะนับดาวให้เราเนาะ ถัดมานะครับ เป็นแข่งชนะบอทยากสุดนะครับ สองทับสามตา แต้มสีฟ้านำบอทนะครับ เราอยู่แต้มสีฟ้าเนาะ คือห้ามแต่งรถนะครับ แต่ว่าจูนได้ รถ รถมันแต่งมาให้แล้วนะครับ แล้วก็ใครยังไม่ปลดล็อกให้ไปดูคลิปนี้นะครับ สอนปลดล็อก Hall of Fame นะครับผม อ่ะ ตัวนี้เป็น ไอ เอส สองร้อย นะครับ ที่เราจะใช้กันโดยไม่แต่งนะครับ แต่ว่าเราจะจูนนะครับ ก็เขาบังคับห้ามแต่งเนาะ แต่ว่าจูนได้นะครับ ก็เลยทำจูนนี้มาให้นะฮะ ก็ลองไปโหลดดูนะครับผม หรือขับเดิมๆเลยก็ได้นะครับ อ่ะ โอเค จากนั้นนะครับ ให้เรามาขับเนาะ เห็นไหมครับ จะสังเกตว่าเราเป็นสีฟ้านะครับ ตอนนี้แต้มเรานำบอทอยู่นะครับ สองพันเจ็ดร้อย เนาะ บอทสีแดงนะครับ เจอทีมดีก็ดีไปนะครับผม เล่นให้ครบทั้งสองตาก็จะผ่านนะครับ ถ้าชนะสองตาเนาะ ตัวนี้เป็น quest มินิเกมนะครับ สามด่านห้าตานะครับ ก็แพ้ชนะก็ห้ามออกนะครับผม เราจะใช้รถ บี เจ็ดร้อย นะครับ ตัวนี้สองคันนี้นะ ครับถัดมานะครับเป็น quest กระโดดไกลนะครับสองร้อยห้าสิบห้าเมตรด้วยรถ บี เจ็ดร้อย ก็ใช้คันเดิมไปเลยครับ Escort ต่อเนื่องมาเลยนะครับตัวนึงกระโดดตรงนี้นะครับก็ให้เรานะครับวิ่งทางตรงไปเนาะใช้คันเดิมได้เลยนะครับยาวเลยนะตอนนี้นะใช้อีกประมาณสาม quest นะครับ โอเคเราก็กระโดดให้มันไกลๆนะครับให้มันได้สองร้อยห้าสิบห้าเนาะ ก็จะเป็นอันเสร็จ quest ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าคันนี้ทำได้อรรถประโยชน์เลยนะครับผม แข่งได้ทั้งหลายที่เนาะอ่ะโอเคนะครับทีนี้เราจะได้ เอ็ม โฟร์ มาแล้วเรียบร้อยนะครับผมกด X รับได้เลยนะครับที่หน้าซีรีส์อันแรกนะครับ ต่อมาครับเป็น quest ทำความเร็วสูงสุดนะครับให้ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะครับ คันเดิมเลยนะครับ Escort เนาะให้เราวิ่งจากข้างบนนะครับลงมาข้างล่างนะครับ อ่ะวิ่งไปนะฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบหก พอเลขความเร็วได้หนึ่งร้อยเก้าสิบหกปุ๊บก็เข้าแท็บตรงนี้นะครับปุ๊บอ่ะก็จะเป็นอันเสร็จนะครับอันนี้ผมได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเนาะ ตรงนี้เป็นรักษาความเร็วนะครับวิ่งจากฝั่งหนึ่งไปหาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่ะด่านอยู่ตรงนี้นะครับวิ่งจากขวาไปซ้ายเนาะ โอเคนะครับ Escort อีกแล้วนะฮะ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกเช่นเดิมเลย ตรงไหนขับเหยียบดินได้ก็ขับไปเลยนะครับไม่ต้องห่วงแต่อย่าพยายามอย่าลัดมากนะครับไม่งั้นมันให้เราไปวิ่งใหม่นะฮะ ไม่งั้นเสียเวลาไปอีกแน่เลยนะครับ โอเคได้หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเนาะ ถัดมานะครับเป็นแข่งกับบอทนะครับสามด่านขาวให้ติด top สามนะครับตัวนี้เขาจะให้เรากดเข้าไปในด่านหนึ่งนะครับด่านสีส้มก่อนแล้วก็มันก็จะมีด่านขาวมาสามด่านนะครับผมแบบนี้นะฮะ กดโซโล่ไปเลยแล้วก็มันก็จะเด้งมาอย่างนี้สามด่านครับใช้เป็น Escort คันเดิมได้เลยครับจูนเดิมได้เลยนะฮะ Escort คันเดิมจูนเดิมได้เลย นี่แบบนี้นะฮะ โอเคเอาที่หนึ่งนะครับทั้งสามด่านนะครับทำให้ได้นะ ช่วงแรกๆรถเราจะอืดสักหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปแซงตอนท้ายๆนะครับไม่ต้องห่วงเนาะก็เล่นไปก่อนนะครับ โอเคตัวนี้เป็นแข่งกับบอทนะครับเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่ามันจะเปลี่ยนรถตัวนี้จะเป็นสนาม drag เนาะก็จะใช้รถ drag นะครับปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นะครับ Classic Muscle นะครับ แบบนี้ครับสามด่านออกมา ปึ๊บอ่ะใช้เป็น Dodge นะครับปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นะครับ Challenger อาร์ ที แล้วก็จุดนี้นะครับ โอเคแข่งให้มันครบทั้งสามด่านเลยอันนี้ตรงอย่างเดียวนะครับไม่ต้องเลี้ยวไม่ต้องอะไรเนาะสบายสบายนะครับอันนี้สบาย เรียบร้อยนะครับครบแล้วตัวนี้จะยากสักหน่อยหนึ่งนะเพราะว่ารถบอทมันแรงนะฮะตัวนี้เป็น ใช้เป็น Land Rover นะครับตัวนี้ก็จะแข่งนอกสนามเนาะก็จะเป็น cross country นะครับวิ่งทะลุป่าทะลุอะไรไปนะฮะ อ่ะเป็นคันนี้นะครับ Land Rover เนาะ แล้วก็จูนนี้นะครับ โอเคครับ ให้เข้าเส้นชัยนะครับ เอาที่หนึ่งที่สองที่สามก็แล้วแต่เราเลยนะครับ แต่อย่าพยายามอย่าตกจากที่สี่นะครับ อย่าตกไปที่สี่นั่นเองนะฮะ แข่งไปเลยนะครับ ด่านมันจะยากสักหน่อยนึงนะ เพราะว่ารถบอทมันแรงกว่ารถเรานะครับ ขึ้นไปข้างหน้าได้แล้วก็รีบบังลายเลยนะครับขับบังลายไปเลยนะครับจนจบเนาะ ตัวนี้เป็น quest ถ่ายรูปนะครับ รถ Camaro แซด ยี่สิบแปด นะครับ ที่ Valle de las Ranas นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกโขดหินนะครับ ใช้เป็น Camaro แซด ยี่สิบแปด ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้เนาะ ไอ้ Valle ที่ผมบอกนะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็กด P เข้าโหมดถ่ายรูปนะครับ แล้วก็กด Enter มันก็จะถ่ายรูปแล้วก็ติ๊กถูกสองอันแบบนี้นะครับ เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับ quest ถ่ายรูปเนาะ ที่เหลือจะเป็น quest Hot Wheels นะครับ ใครที่ไม่มี ดี แอล ซี ก็ไม่สามารถทำได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น quest Hot Wheels Rank Elite นะครับ อันที่สี่นี้นะครับ ก็เล่นให้มันปลดล็อกถึงอันที่สี่แล้วก็ทำ quest สองตัวนั้นได้เลยนะครับผม คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ต่อทุกคนก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ